บวกแฮดครับ อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย เข้า5ตัวได้2ตัว ล่าไป3ตัว โอ้เบิ่งครับกระโห้ครับ อันนี้ที่หนองบวกแฮดครับบ้านอำเภอเวียงชัย
ก็ดูน้ำเนี่ยมันจะแตกกับดินนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นกระโห้ใหญ่ครับ
จะได้อยู่ตอนนี้
หลาย
ตัวนี้ครับ
600นะ
อัดแล้ว
เอ้ยแกมัน
ครึ่งชั่วโมงแล้วครับนี่ครับ ตั้งแต่ โยกมา
ด้านแล้วนอนทั้งแรกว่าแหละนอนทั้งแรกยังไง
ครับมาแล้วเข้ามาแล้ว
นี่นู่นอ่อนตัก
มาแล้วเข้ามาแล้ว
จะได้เนี่ยนี่เรามาเกาะขอนะเกาะอันนี้นะ
น่าจะเป็นกระโห้ใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นกระโห้ครับไซส์7-8 โล ขอก็เล็กนิดเดียวครับ คันก็ ไม่ใครแปลกฟุตครับลอกใช้ลอกสปิวครับ <laughs> ลอกเล็กนิดเดียวครับ แต่ดีที่มีสายใหญ่หน่อยนึง
เดี๋ยว5 เมตรว่ะ ผมไปไหนได้อีกอะ
ไปแล้วอยู่ข้างเนี่ยขึ้นแล้ว ได้ลงเอาได้เนี่ยเดี๋ยวต้มยังได้ดิ
หนองบวกแฮดครับ โอ้โห
ต้องไปไหนละเดี๋ยวนี้มันยอมละ
นะครับ
เรียบร้อยแล้วมีนะนะยังมีเรียบร้อยแล้ว
กระโห้ตัวที่2ครับของวันนี้ครับที่เข้าครับ ตัวแรกเป็นผมเอาขึ้นนะครับ ตัวที่2นี้ ของพี่แกกำลังอัดอยู่
7 ตัวแล้ว
เอา6-7 ตัวเลยใช่ไหมครับโอ้เอาฝั่งทางโน้น
ต้มลง ไอ้ใส่เกลือยากาศอยู่นะบะ
โอ้แสดงว่ากระโห้เยอะครับที่หนองบวกแฮดครับ6-7 ตัวไปแล้วนะครับ
ตัวนี้มันพอแล้วเรา
โทรศัพท์
ลง
โทรศัพท์ยังออกยัง
เอา กำลังเข้ามาครับตอนนี้ครับ มาเรื่อยๆเข้ามาเรื่อยๆ
อันนี้ติดหัวแล้วปืนนี่ฮะ
ลงไปไม่ได้จะเลิกปอกไปเงี้ยวเนี่ยตอนเนี้ย ลงไปเลยมองไปเงี้ยวเนี่ย
ยาวลงมันไหม สูง
เตียวเปี้ย
มันตั้งจางมัน
เดี๋ยวรอให้มันยอมก่อนให้มันฟูก่อนก็ได้ไม่เอามันได้ตัว
แบบของง่ายผม
ใจเย็นๆ
สวิง โอ้
ครับครับ เก็บเลยเก็บเลย ก็เอาขึ้นแล้วเมื่อกี้นี่
ฮะว่ายตัวได้บ่อัน ว่ายตัว
กระโห้น่าจะกระโห้กระโห้
ว่ายสาวเบ็ดตักก็ได้ ผมนี่ว่ามันกินตัวใหญ่นะผมจะสาวเบ็ดไปตักเอาเลย
อ่อนแล้วไง
อ้าวอ่อนอ่อนอ่อนละอ่อนละอ่อนละ
มันใหญ่ล่ำมันเฮามันป่ามันแข็งแรงไอ้ว่า
ไปเยอะ ห้ามหน้าลงมาเสียเลย
อย่างนี้ตัดติดเกี่ยวขวาง
ต้องหามเปี้ยมันแรงอีกกันเนาะ
เออ
<laughs>
พอดึกได้
เที่ยวตัวไหนอ่ะนะครับ
ก็ไม่เลยครับ
เออตัวไม่เลย
มีแหจ่อน้องเห็นแล้วนะ นี่ขึ้นแล้วปะ
เอาละคราวนี้ครับ
ได้เตี้ยมันได้เตี้ยลักษณะนี้อยาก สายเหยื่อป้าย
หวานมากแม่
หวานล่ำ
เออ
เก๊กเก๊กนี่นะเนาะ
ค่อยแก๊กไว้กัน
ถ้าเงียบเงียบนี่เหมือนมันสู้มันไง
เงี้ยเงี้ย ถ้ามึงแงกนี่มันนี่ไอ้
ได้เหมาะได้กับดีเลย
หวานเจี๊ยบ
เนาะ
มาแล้ว
เดี๋ยวสักกำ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 
เดี๋ยวก็เดินฟังเตี้ย
เดี๋ยวให้มันเห็นหัวก่อนให้มันเห็นหัวก่อน
เอาตัก
อ้าวเรียบร้อย
เข้าเห็น
เอาละครับโอ้โหตัวนี้สวยครับตัวนี้ใหญ่กว่า ใหญ่ตัวนี้ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
แก้เป็น
เดี๋ยว
เดี๋ยวฟัง
เป็นของไทยนั้น
เข้ากันโอ้โห
เที่ยวตัวไหนก่อนเอง
ลง
เอาแล้ว
อันนี้มี8 กิโลได้
แหวนคนแค่นี้นี่
ครับ
รุ่นดูกันเนาะมากูโก้นี่เนาะ
ครับไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ครับใหญ่ครับ
ได้เวลา